ครับผมเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวให้ไปคิดถึงเหมือนกันดูแลตัวเองด้วยนะครับพี่เจ๊ ครับเดี๋ยวให้ไปทำผมก่อนครับพี่เขาบอกว่าแต่งเสื้อผ้าเสร็จให้ไปทำผม ดูแลตัวเองนะครับคิดถึงคิดถึงนะครับ ครับผม ได้ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แฟนคลับเยอะนะเราจำชื่อผิดชื่อถูกเลย
ไทย
ครับ
พูดถึงแฟนคลับหน่อยพี่ถ่ายคลิปอยู่
สวัสดีครับทุกคนครับณเดชน์เองครับ ก็ พี่ๆขอบคุณมากเลยนะครับชาวรังหนอนหรือว่าแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจไทยมาตลอด อุ๊ยดีใจพี่ <laughs> ดีใจมากเลยครับที่ยังไม่ลืมกันเนาะยังไงก็ยังช่วยติดตามผลงานแล้วก็ให้กำลังใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าทิ้งกันนะอย่าทิ้ง
อ๋ออย่างนี้ใครจะทิ้ง
ถ้าทิ้ง
โอ้โหโหดอ่ะ
<laughs> เอาเล่นขอบคุณครับ